ห้องมันดีแล้ว
พี่ภาพเป็นหยังหมูมันคือห้องคักแท้
หมูรอบนี้เป็นหมูแยกแม่แยกลูกนะ
หมูแยกแม่แยกลูกถ้าหากว่าลักษณะวีดการแบบนี้นี่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีบ่ดีคะ
มันได้3 วันแล้วไงมันมาพักอยู่นี่3 วันแล้วมันเหลืออีก3 วัน3 วันมันก็สิได้ใส่น้ำเชื้อนะบัดนี้มันเริ่มจะเป็นสัดแล้วเริ่มมาแล้วไง
เพิ่นก็เลย
ทีละนิดทีละนิดแล้ว
ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี การติดสัดกำลังจะเริ่มขึ้น
ยิ่งเอาตัวผู้อันเอาตัวผู้ล่อแล้วบ่มีเสียงนั่นล่ะเมื่อยบัดนี้บ่เป็นมันบ่สิบ่เป็นสัตว์
นอนกินข้าวซื่อๆแม่นบ่คะ
นอนกินข้าวซื่อๆ
เดี๋ยวมาดูกรณีแม่นี้นะคะพี่น้องเขา แยกแม่แยกลูกมานะคะตั้งแต่2 อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะคะพี่น้องบ่ขึ้นน้ำมูจักเถื่อมันจะมีอยู่โตหนึ่งนะคะพี่น้อง วันนี้นะคะ มือนี่เป็นยังไงคะมือนี่ขอเบิงจิมี่แน่ได้ปะคะ
มัน2 อาทิตย์แล้วมันว่าล่ะมันถึงมาเขาพักกันใช้น้ำเกลือมันแล้ว
2อาทิตย์แล้วนะคะ ขึ้นล่าก็มูนะคะ
เพราะมันมามันก็สีแดงจังซี่เห็นบ่แดงสีชมพู พอเดี๋ยวมา มันสีแดงเบิดเลยบัดนี้
คือ พยายามให้เขานะคะมาอยู่ในโซนเดียวกันกับแม่ที่เขาแยกแม่แยกลูกมาใหม่ๆนะคะพี่น้องให้เพิ่นอยู่ในโซนนี้เพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่าโซนนี้นะคะ ตัวผู้นะคะเขาก็จะมีการย่างส่งกลิ่นนะคะพี่น้องเฮ็ดให้แม่หมูนะคะที่อยู่ในระหว่างการรอติดสัดนะคะพี่น้องอาจจะทำให้เขาขึ้นสัดได้ง่ายขึ้นนะคะก็ให้เพิ่นมาอยู่โซนนี้นะคะพี่น้อง อย่างไรเสียนะคะถ้าหากว่า พ่อตัวผู้ซุมือนะคะพี่น้องพร้อมกับเราหมั่นเช็คหมั่นสังเกตนะคะแม่พันธุ์ที่หูตั้งนะคะหลังนิ่งนะคะแล้วก็จิมมี่ของเขานะคะด้านในก็จะแดงด้านนอกก็จะมีการบวมนิดๆนะคะพี่น้อง เราก็จะสามารถจับสัดได้นะคะถ้าหากว่าเริ่มแดงแล้วนะคะเขาก็มาจับหลังแบบนี้นี่ถ้าหากว่าหลังนิ่งหูตั้งนะคะพี่น้องเห็นตัวผู้แล้วนิ่งนะคะ บ่ค่อยกินข้าวนั่นแหละนะคะพี่น้องถ้าหากว่าแม่พันธุ์ที่เขากำลังรอผสมเทียมนะคะพี่น้องวิธีที่พี่ภาพขอทำนะคะก็คือการงดอาหารนะคะส่วนใหญ่ค่ะก่อนที่พี่เพ็ญจะส่งแม่พันธุ์นะคะมารอผสมเทียมที่แผนกผสมเทียมเนี่ยค่ะพี่น้องพี่เพ็ญก็จะให้อาหารอยู่ที่แม่หนึ่งนะคะต่อวันอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า8กิโลนะคะพี่น้อง บางแม่ให้ถึงมือละ10กิโลเลยนะคะพี่เพ็ญก็จะเบิ่งที่หน่วยการของแม่พันธุ์นะคะดูที่แม่พันธุ์เขาเลี้ยงลูกจำนวนกี่ตัวนะคะแม่เขามีลักษณะ ตัวใหญ่ตัวผอมหรือว่าเป็นแม่สาวนะคะพี่น้องถ้าหากว่าเราส่งมาที่แผนกผสมเทียมแล้วนะคะพี่ผาเพิ่นก็จะทำการปรับเปลี่ยนการให้อาหารนะคะเดี๋ยวถ้าหากว่าส่งมาที่แผนกผสมเทียมแล้วนะคะเริ่มต้นพี่ภาพให้อาหารแบบไหนพี่ภาพให้จักกิโลคะต่อมือถ้าหากว่าเข้ามารอบผสมเทียมนะคะ
2 โลถึง2 โล 2
ต่อตัวใช่ไหมคะ
เออต่อตัวเบิ่งตัวเอาเออเบิ่งตัวเอา
เขาเบิ่งเอา เบิ่งเอาถ้าเป็นแม่สาวสิกะให้0.8ถึง1กิโลกรัมต่อวันต่อคาบนะคะ
เออ เออ แต่ส่วนใหญ่กับบางคนเขาก็มี 2.6 กิโลก็คือคาบละ 1.3 กิโล วันหนึ่งให้กิน2 โล6ขีดเป็นว่าเออ มันแล้วแต่คนนะแล้วแต่สูตรแล้วแต่ฟาร์ม
แล้วแต่ฟาร์มนะคะ
เออแล้วแต่คนเฮ็ด
ถ้าหากว่าเป็นแม่สาวนี่กะ จะให้อยู่ที่คาบละ 0.8 นะคะจนถึง 1 กิโลกรัมต่อวันนะคะพี่น้องเพื่อที่จะเร่งฮอร์โมนนะคะทำให้ไข่เขาตกเร็วขึ้นเพราะว่า เกิดความเครียดนะคะพี่น้องบางคนเพิ่นก็จะใส่วิธีการให้ละลายไปเลยนะคะขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปนะคะ